ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ก่อนแล้วหนูมานี่หนู หนูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเถื่อนเถื่อนเถื่อนจัง เออ เออ เอ้ยเดี๋ยวนะ จำได้ว่า กูก็นอนไปแล้วนี่แล้วทำไมมันยังมืดอยู่วะเนี่ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย โอ้ยนาฬิกาปลุกอะไรตอนนี้ไม่รู้ เอ้ยออกไปดูพวกไก่หน่อยแล้วกันไหนๆก็ตื่นละ เฮ้ยเอ้ยหุย เดี๋ยวหมด ฮะอะไร อะไรโมอะไรอะไรปิ๊บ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  อะไร เฮ้ยแปลกคน เฮ้ยตามมาทำไม ไม่ต้องตามมา อะไรเนี่ย ปิ๊บปิ๊บอยู่ได้ เฮ้ยกินเครื่องเสียงมาเปล่า เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย มา ตามมาทำไมจะท่าเรือเนี่ยฮะ ตามมาทำไมเนี่ย เอออุ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีสองฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา เอ้ยโห อะไรเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย แฝดเหรออุ้ยอุ้ย น่ากลัว เอ้ย เอ้ยฟ้องตำรวจนะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตัวนี้เสียงใหญ่ตัวนี้เสียงใหญ่ อุ้ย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 เอ้ยเอ้ยทำไมหัวเราะกันเอง โอ้ยเยอะด้วยเยอะด้วยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  อะไรวะ เฮ้ย เอาโอ้เฮ้ยโอ้โหสี่ตัวสี่ตัวกี่คนเนี่ยเอาให้หมดเลยไหม เออเออไปหาคุณหมอกันคุณหมอคุณหมอช่วยด้วย คุณหมอ คุณหมอไอ้ชิบเอ้าคุณหมอไม่อยู่ เฮ้ยแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อน แอบก่อน มันไม่รู้ได้ไง โอเคมันรู้แล้วแหละกูไปละเอ้ย มึงใครเนี่ย โอ้ยหายแล้วมันจะ ยึดครองโลกโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้เหนื่อยไหมถามใจเธอดู มันไอด้วยเป็นไงยอด เฮ้ย โอ้ยเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงอย่าตามมา ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมา แอบ แอบก่อน โอ้ยยังจะเจออีกโอ้โห ไปไป ไปเอามีคนหลงทางคนหนึ่งเปล่าเฮ้ยเพื่อนหลงทางเปล่าเฮ้ย หาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน เอาเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โอเคโอเค อะไรของพวกเองเนี่ย เหนื่อยไหมเอาน้ำหน่อยเปล่าสเปปซิลอ่ะ เออนะ โอ้โอ้ โอ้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 ไอไอไอโอ้โห ถ้าจะหนัก ไอพวกนี้ก็ปิ๊บจังเลยกินเครื่องเสียงมาว่า โอ้ยไปแล้วอะไรวะเนี่ยวิ่งหนีก่อนโอ้โห อะไรวะโอ้ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บอะไรไม่ต้องปิ๊บ ตามมาป่ะไม่ตามมาแล้วโอ้ย อะไรวะ โอ้ยยังไม้อีกโอ้โหไม่ไวเฮ้ย ไอ้มันไว มันไว เฮ้ย
หยุดเลยเหี้ย
เอ้ยอะไรเนี่ยเอานี่เอาไปเอาไปเอาไปนี่กินเนื้อนี่กินเนื้อเออ ไอ้กินเนื้อสนใจเนื้อก่อนสนใจเนื้อเออสนใจเนื้อไปเออสนใจเนื้อสนใจเนื้อ เออโหบอกให้สนใจเนื้อไม่ต้องสนใจกู แอบแอบแอบ แอบละ รู้ไม่รู้
ปิ๊บ ปิ๊บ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 
อะไรวะเนี่ยวันอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่อยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเลยอะไรวะเนี่ย โอ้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  เอ้ยอย่างไรกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่โอ้ยมันอยู่ มันไม่เข้ามาหาแต่มันอยู่รอบๆเลยโอ้โหโอ้โหน่ากลัวจัง คือชั้นสองแล้ว ชั้นสอง โอ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ย โอ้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 อยู่เต็มโอ้โห โอ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย น่ากลัวจังวะ โอ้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 ยโอ้ยไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้ยยังเจออีกออกไป โอ้ยอย่าตี โอ้ยโอ้ยเอาเจอออกไปกูไปกู โอ้ย โอ้ยโอ้ยวันนี้วันอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมาไม่ต้องรักกันขนาดนั้น เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหอย่าตามมาอีก เอ้ยโอ้ยโอ้ยกูลงน้ำมานะลงน้ำนะยังตามลงน้ำนะยังตามโดดน้ำนะ โดดน้ำนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหต่อยกูด้วยโอ้โหไปแล้วว่ายน้ำหนีก่อนโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยอย่าตีโอ้โหโอ้ยโอ้ย อะไรวะมันวะ ไปไปไปแล้ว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  ไปแล้วทิ้งห่างทิ้งห่างทิ้งห่างก่อนทิ้งห่าง เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรโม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  อะไรเฮ้ยอะไรอะไร โอ้ย แน่รำคาญโอ้โหโอ้โหเต็มไปหมดเต็มมิบเต็มมิบโอ้โหอุ้ยอุ้ย เอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร
พี่ตามหนูมานี่มาแอบแล้ว
อุ้ยอุ้ยเอาใครใครใครไม่รู้ไปไปแล้วโอเคไปไปโอ้ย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 มันตีไปไป
พี่
ตามหนูมาเร็ว
ตามแล้วตามแล้ว อุ้ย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 มันไวมันไวพวกนี้มันไว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอบตรงนี้
เฮ้ยโอ้โหมันตามมาติดๆเลยหนูไปไหนดีไปไหนต่อเออโอ้ย
พี่อันนี้
ไปไปไปเร็วแล้วหนูชื่ออะไรหนูเป็นใครโอ้ย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวไว้ที่หลังพี่
โอ้ยโอ้ยโอเคตามแล้วตามอยู่ตามอยู่ โอ้ยไอ้พวกนี้วิ่งไวจังวะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไหนต่อยังไงต่อโอ้ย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 กูจะตายกูจะตายกูจะตายออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ก่อนแล้วหนูมานี่หนู หนูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเถื่อนเถื่อนเถื่อนจัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว เออเออ เอ้ยเดี๋ยวพี่ล่อเดี๋ยวพี่ล่อมันก่อนล่อมันก่อนเอ้ยตามเงินไปดิตามเงินไปนู่นนู่นนู่นไปไปตามเงินลงน้ำไปเออไปไปไปนี่นี่นี่
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
นี่นี่นี่ไปตรงไหนไปตรงไหน โอ้ โอ้ย โอ้ยรีบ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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันแล้ว ไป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 
มาแอบบ้านนี้ก่อนเรามาแอบ
โอ้ย แอบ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 
พี่เอา
โอ้ยมันตามมามันตามมา โอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้เงินเงินเงินนู่นนู่นไปตรงนู่นไปตรงนู่น โอ้ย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 ไปไหนอยู่ไหนเอาหนูหนูไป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 ไอ้เอ้ย โอ้ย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 นี่เงินเงินนู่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 นเงินนู่นเงินออกไปออกไป
พี่
มาแล้วมาแล้วครับผม
ได้
ได้ได้
เดี๋ยวหนูล็อกประตูแล้วหนูล็อกประตูแล้วหนูล็อกประตูแล้ว
โอเคล็อกแล้ว
ประตูให้แล้ว
อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยเหนื่อยไม่ไหว โอ้ยโอ้โหมิดเต็มเลย แล้วเราเป็นใครเนี่ยเราชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเฟียค่ะ หนูก็เห็นเขามาตั้งแต่แรกแล้วแหละ
เอ้ยเราอะไรเนี่ยพวกนี้ โอ้โห น่ากลัววะ เฮ้ยเฮ้ยปีนมันปีนรั้วเฮ้ยเกินไปเกินไป ก็ปีนรั้วปีนรั้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ยเหนื่อย โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วยังไงก็หนูก็ เฝ้าหน่อยนะพี่ขอหลับสักเงียบนึง เออ
ไอ้กุ้งแห้ง
เออ
กุ้งแห้งตื่นได้แล้ว
เอ้ยใครบุก
ไหวปะเนี่ย
เอ้ ย
ตายยัง
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรวะ เช้าแล้วเหรอ แล้วทำไมกูอยู่เนี่ยแล้วอะไรปิ๊บปิ๊บอ่ะเพื่อนรู้จักว่า
ไม่มีปิ๊บเพื่อนไม่มีปิ๊บไม่มีปิ๊บเพื่อนมองหน้าเราไม่มีปิ๊บเพื่อน
อ่ะ ปิ๊บอะไร ไม่ปิ๊บเหรอ เอ้าเอ้าน้องคนนี้เอ้ยพี่จำได้พี่จำได้
เดี๋ยวแกจะจำได้ยังไงอะน้องฉันเพิ่งมาวันนี้นะ
อ่ะ อ่ะน้องแกเหรอ
เออนี่น้องฉันชื่อเฟย่า
อ๋อ อะ
ใช่น้องฉันชื่อเฟย่าน้องแท้ๆฉันเองอะทำไมอ๋อ
เออ
อ้าวพลาดแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ปิ๊บอะไปแล้วกูไปแล้ว โอ้ยกูไปแล้วเอาไอ้นี่อะไรเนี่ย
โอ้ เฮ้ยไปไหน
อันนี้หลับอยู่เอ้ยตื่นไปแล้วโอ้ยโอ้ย
อ่ะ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 
โอ้ยกูไปแล้ว
เอ้าไปไหนอะ
อ่ะตีไปเนี่ยเอา
โอ้ ย
เอาไปไหนเอา
กลัวแล้วกลัวแล้ว
เอ้า ไอ้
เอา
จ้
กุ้งแห้ง
แล้วเอา
ากลัวแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยกินเป็นย่างมันย่างโอ้โห
อืมเป็นยาม
ย่างนี่
มาแล้ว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 
เออมาแล้วไหนอะน้ำอะเอามาดิ
เออไหนน้ำ
เออ อ่ะน้ำเปล่าน้ำเปล่า
จักช้าเราอะ
อันนู้นก็น้ำเปล่า อ่ะ
อ่ะ
ของแกอะเบียร์
เออ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากอ้าว อืม
เออ
อร่อย
จะไหวก็ไม่รอด
โอ้ย
พี่นี่นะ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
ของน้ำพี่ไปปกตินะ
อะไรวะ
น้ำผมมันเป็นสีนี้ดิ
ก็น้ำเปล่าไง
เอาพี่กินเบียร์เหรอ
เอ้ยเบียร์กินเปล่ากินด้วยกันนะโอ้ยโอ้ยใครเจ็บ
อ๋อ อ้าว
เอาเนี่ยอ่ะเอาไปเลย
ได้ได้ได้อ่ะ thank you
เอาไปเลยแลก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 น้ำแลกน้ำ
มาเลยมาเลยเออ อืมอร่อยอร่อย
จะกินน้ำเปล่า
น้ำนี่
อืม
เอามา
เอาไว้เราอ๋อมไม่ว่าวันนี้มาจัดหมูทะหน้านี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
สวย เอา
ไม่ว่าหรอกมั้ง
ไหมวะ
เออไม่ว่าหรอกไม่ว่าหรอก
ไม่ว่าหรอก
หน่อย
คงจะว่าอยู่แหละทอดหมูเองด้วย
<laughs>
อืมอร่อย
ไม่ว่าหรอกหมออมไปต่างจังหวัด
นี่อ๋อมอ๋อมก็อยู่ตรงเนี้ย
อ้าวเหรอ
อืม
พุดดิพุด
โทษ
ไปต่างจังหวัด
อ่าโทษโทษโทษ
แล้ว
จำผิดยังไม่
แล้ว
อืม
คุ้นชิน
เฮ้ยแล้วแกกินได้แล้วเหรออายุแกถึงแล้วเหรอ
อืม ถึงแล้วเอยเอย
แต่แกมาทำตาม
เดี๋ยวสลับร่างเหมือนเป็นวันนั้นอีก
เอ้ยสบาย
เออ เออโคตรน่ากลัว
เออไปนอนแหละเออ
เอ้ยมีแมวตรงนั้นน่ะ มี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 โอ๊ยเจ็บ
เอ้ย อะไรไม่
มี
โอ้ยมันชอบแมวเลยขนาดนั้นโอ้ย
เฮ้ย
นอนเออ
<coughs> โอ้ย